กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กัน ที่หาดบางแสนกันแล้วนะครับก็
หาดเดิม
หาดเดิม ที่เปลี่ยนไปคือน้ำแม่งโคตรขุ่น ก็วันนี้ครับเราจะมา พา พี่ชาย ธีรพัฒน์มนทิขาขาดเอ้ย ธีรพัฒน์มนทิชาชาตินะครับ มาทำการ เล่น banana boat สำหรับใครครับที่ยังไม่ได้ดูคลิป
ร้านที่เราเล่นไปก็หา banana boat ไม่เจออ่ะ banana boat ที่ไหน
ตรงนู้นไง ไปตรงที่เดิมที่เราเนี่ยไปเดินมา เดินไป ไป ดูขึ้นให้ทุกคนดูขึ้น
คือแม่งโคตรสูง
ไป เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนไป
ไหนอะไม่มีใครเลย
ตรงนู้นจริงๆเราต้องเดินขึ้นฝั่งไปนะ
ไหนวะ
ไม่เห็นมีนักเข้าเลย
อะไรอะ
โอ้ยแม่งขึ้นเลงจังวะไม่นะคือคุณมาเดินอะไรกันกลางทะเลครับเนี่ยคุณพี
ยังไม่กลางเลยเพิ่งโอ้โหใกล้ๆ ไปดิ
ไปฉี่เว้ยไอ้เหี้ย
ไปเอาจาก
เท่าไหร่ ว้าย ว้ายอะไรอะไรยัง
ด้วย
เฮ้ยอะไรอะ
หัวนะว่าน้ำไม่เข้าเอว
แม่
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับไร่โซฟาครับมาครับเราพร้อมกันหรือยังแล้วผมเนี่ยจับมือเดียวด้วยคนอื่นเขาจับสองมือดูไหมครับว่าเป็นไง
เท่ไงเท่
มือเดียวก็ได้
ไปเร็ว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 
สนุกไหม
มันแม่งแรงนะเว้ยแม่งมีคลื่นเนี่ยดูคลื่นดิทุกคนในกล้องเห็นปะวะ นี่แบบคลื่นแม่งยังสูงอ่ะ ยืดขาดิ ขาไม่ขึ้นดิสุดยอด
นั่งกลางมันไม่ถึงแล้ว
เราบอกขึ้นไปแรงอย่างที่เราเพิ่งออกไปกันมาแล้วพี่
ไม่เขาบอกว่าถ้าออกไปเรื่องมันแรง
พี่จะบอกดูดิ อย่าแล้วอย่า
เขาบอกอันนี้เขาจะไอ้นี่ใกล้ๆฮะ เร็วๆเฮ้ย ขอแบบแรงๆ
เอาแรงๆครับ แรงๆเลยครับ ไม่ก็แรงจริง
แรง
ก็เห็นว่า โอ้ย คุณเป็นขึ้นโคตรสูงอ่ะ ใครบอกไม่แรงวะ
เขาบอกว่าเขาไม่แรง
เห็นไหม
ไม่แรงนี่
คุณไม่ โอ้ย ว้าว นี่ทาง โอ้ โอ้ยโอ้ยแม่จับมือเดียวว้าย ไม่เคยกล้า โอ้ยโอ้ย
เอาต่อแล้วต่อแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่รู้มันจับต่อ เฮ้ย ไปจับเลยไปจับต่อ เออ เ
แกจะอ้วก
โอ้โห
โวยวายอะไรกันนะ
เฮ้ยบนไปอะไรกันอ่ะ
เอา
คอนเทนต์คอนเทนต์
นี่ก็แบบมานี่ มานี่
ฮึบ ไป ไป ไป
อะไรครับ
โว้โว้ ไม่เอา โว้ โว้โว้ โอ้ยเอาหน่อย ไอ้วะ ว้าย เฮ้ย เอาไปไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้น
โอ้ยช้ำช้ำแล้ว ช้ำไร
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วแต่แล้ว ต่อแล้วเลย
โอ้ช้ำใน
เขาไปต่อไปดิ หยุดโลก บอกว่าใช่
ไม่ว่าใช่
เนี่ย
นั่นไง หน้านิ่ง
ฟิว เจ็บกองก็เจ็บกองก็เลย จับมือเดียวได้ปะวะไม่รู้ไม่รู้ล็อกก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอา เอา เท้า
ขอแรงๆ
แรงแรงเฮ้ย โหเจ็บข้อเท้าหมดแล้ว ไม่ลวกเว้ย ไม่ลวก กล้องแม่งจับกล้องนี้ เงินกล้องกันดิ จึ๊บทัน โอ้ยเจ็บเท้าหมดเลย จบ โอ้ยข้อเท้าไป โอ้ ครับพอแล้วเอาประมาณพอ ใครบอกไม่แรงวะ เจ็บตาเลย ไป เบ
แป๊บนึงรอนี้เดี๋ยวไปเอาตังค์อ่ะ